สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกับยายวันพาส่องเลขอีกแล้วเนาะค่ะ ที่อาสมฤาษีเณรนะคะพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้วันที่สิบห้าแล้วค่ะโค้งสุดท้าย เฮามาส่องอ่างน้ำมนต์กันอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนหวยสิออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาจ้ะพี่น้องจ๋า เข้าไปในศาลาบุญช่วยเลยค่ะพี่น้อง ไปขอบุญบารมีของ ปู่ฤาษีพรหมเมธ อันนี้ในศาลาบุญช่วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หลายๆขอโชคขอลาภขอรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องอ่างน้ำมนต์กันค่ะ มาค่ะส่องอ่างน้ำมนต์กันค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกสาม นี่เป็นอ่างน้ำมนต์ของ ปู่ฤาษีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เด็กกระโตแดงๆลอยอยู่ในอ่างเลยค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะคะพี่น้องค่ะเข้าสามตัวบน กอดกันลำอ่อมอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้ขอให้ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำด้วยพี่น้องเด้อ เลขอยู่ในอ่างก็ มีอยู่หกตัวจ้ะพี่น้องจ้ะอันที่เป็นกระจุกใหญ่ๆก็สิมีเก้าเจ็ดศูนย์แปดแล้วก็สามแล้วก็สองสองสี่แยกอยู่ต่างหากเนาะค่ะ อันที่อยู่ใกล้ๆกันหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ แปดสามสอง
ไม่เดี๋ยวผมไปถามก่อน
ตัวเลขสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ รวยๆค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ส่องตัวเลขแล้วเอาโชคเอาลาภแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายวันพาส่องเลขในเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า รวยๆๆทุกท่านเด้อค่ะเด้อ
เดินทางมาตรงที่เลยแล้วนะครับคนมาเจอนะครับ ที่กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไปบูชานะครับพานฟักทองและพานธูปมงคลนะครับ พานละร้อยบาทนะครับ